เปิดกรุ Akaliko Radiance Moisturizing Serum ค่ะทุกคนค่ะ เป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้ากระจ่างใสภายใน สิบสี่ วัน เขานะคะมีส่วนผสมของวิตามินซี วิตามิน บี สาม และสารสกัดจากแพลงก์ตอนค่ะ ที่จะช่วยให้หน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสบำรุงให้ชุ่มชื้นสุขภาพดีนะคะ ทุกคนดู วิธีการใช้งานนะคะ ก็ง่ายมากๆทุกคนค่ะ ดูก่อนก่อนจะทาโชว์ ดูเนื้อน้องเขา อื้อหือ มันบางเบามากทุกคนแล้วก็หอมมากนะคะ วิธีการใช้งานทุกคนก็ทาเนาะไปที่ หน้าของเราแบบบางๆ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีสารกันเสียและที่สำคัญทำให้ร่างของเรากระจ่างใสภายใน สิบสี่ วันสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตัวช่วยให้หน้าใสเห็นผลไวสารสกัดจากธรรมชาติ แนะนำเป็น Akaliko เลยนะคะ สามารถสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Akaliko หรือว่าจะแอดไลน์ แอด Akaliko ก็ได้ ลองเปิดใจกันดูนะคะ เราจะได้แบบหน้าใสไปพร้อมๆกันจ้า